สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเฟิร์นมีอาชีพอะไรนะคะ โดยปกติแล้ว แล้วก็จะมาให้ทุกคนดูนะคะว่างานของเฟิร์นเป็นยังไง ค่ะ อันนี้ก็คือแผ่นไม้นะคะ เป็นไม้สนหลังบ้านนะคะ ที่มันแห้งแล้วแล้วให้พ่อปู่นะคะ ตัดให้มันเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่เป็นไม้คนละชนิดนะคะ แล้วก็ทำให้มันแห้งแล้วก็ ตัดเองนะคะ ใช้เครื่องตัดเอง แล้วก็เฟิร์นก็เอาแลกเกอร์นะคะมาเคลือบนะคะ เพื่อที่จะได้เงาๆแล้วเฟิร์นก็จะใช้ปากกาอันนี้นะคะ เขียน อาชีพของเฟิร์นก็คือ calligraper นะคะ ก็คือเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรนะคะ เป็นคนเขียน แล้วก็เครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นให้ดู อันนี้เราเสียบปลั๊กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัว ปากกา อันนี้ก็จะเป็นหัวปากกานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดความร้อนปรับความร้อนนะคะ แล้วก็เราก็เอามาเขียนบนไม้นะคะ มันก็จะเผา แล้วก็มีหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้เป็น เราสั่งทำนะคะ ให้คนที่เขาทำขายนะคะทำให้ก็คือเอาไม้ มันเป็นไม้ น่าจะเป็นไม้ชนิดเดียวกันคนละชนิด เอาเป็นไม้นะคะ แล้วเขาก็ทำเป็นแบบว่าที่วางปากกาอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เป็นปากกา เป็น handmade หมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ เป็นที่เฟิร์นเขียนนะคะ บนกระดาษนะคะ เมื่อกี้นะคะ มีคนมาขัดนะคะ เฟิร์นก็ต้องแบบว่า ทำหลายรอบมากเลยนะคะ ดูนะคะ เขียนหลายรอบมากเลย เดี๋ยวลูกมาขัด เดี๋ยวบ้าบ้ามาขัดนะคะ ดู ต้องถ่ายใหม่นะคะ ก็เลย ถ่ายเป็นรอบที่4นะคะ ก็ได้มา เดี๋ยวดูนะคะว่าใช้เครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องนะคะ สลักบนไม้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเริ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนกว่าจะเสร็จนะคะ เครื่องมันไม่ค่อยดีนะคะ แบบมันติดติดดับดับนะคะ พอร้อนมากมันก็จะร้อนแค่ตรงนี้ตรงหัวไม่ร้อนนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ นี่ค่ะก็เป็นอีกอันนึงนะคะที่เฟิร์นทำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็สั่งเขาทำนะคะ เราบอกสีบอกเขาว่าเราจะเอาอย่างนี้ อันนี้ก็คือ handmade เหมือนกันนะคะทำมาจากแป้งขนมปังกับกาวนะคะ แล้วก็มีแม่เหล็กติดตู้เย็น แล้วก็มี Evil Eye ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะ ทำให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคือฟอนต์นะคะ จะมีหลายฟอนต์เลยที่เฟิร์นเขียนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ basic ธรรมดานะคะ แบบมันก็จะมี bouncing lettering นะคะ เป็นแบบว่าตัวอักษรที่เขาฮิตๆกันนะคะ เอาแบบอีกอันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือ มันยากมากเลยนะคะ ใช้ปากกานี้เขียน บนกระดาษนะคะ เพราะว่ามันจะดูดหมึกนะคะ ดูดหมึกมากๆเลย แล้วเส้นนะคะ มันจะไม่คม มันจะแตกนะคะ ก็เอาเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นOld English นะคะ เป็นตัวอักษรโบราณนะ ตัวอักษรอังกฤษโบราณนะคะ จริงๆมันจะมีแบบ detail เยอะมากๆเลยนะคะ แบบ เนี่ยนะคะ ตัวต้องคมนะคะ มันต้องเป็นแหลมๆเนาะ แต่คือแบบเอาให้ทุกคนดูกัน แบบนี้ไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบอย่างเงี้ย เยอะแยะมากเลยแบบเป็นดีเทลนะคะ แล้วแต่คนจะ ใส่ลงไปนะคะ มีลูกค้าที่มาสลัก ชื่อบนของนะคะ แล้วก็บอกว่าทำไมเธอไม่ไปทำงานสักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นคนประดิษฐ์ตัวอักษรฝรั่งชอบสักนะคะ คนอังกฤษ เนี่ยนะคะก็เป็นงานที่เฟิร์นทำนะคะ ค่ะ อันนี้เฟิร์นไปหาเจอมาสมัยยังไม่ได้แต่งงาน เอ้ย สมัยแบบ ตอนแต่งงานใหม่ๆนะคะ เฟิร์นแบบไม่มีอะไรทำก็แบบวาดรูปเล่นนะคะ เนี่ยนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เฟิร์นนะคะถ่ายอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวไปดูหนุ่มๆนะคะ เฟิร์นบอกว่าห้ามมารบกวนนะ ห้องนี้จะทำงานจะถ่ายคลิปนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปแอบดูนะคะว่าหนุ่มๆทำอะไรกันอยู่ห้องนู้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ดู
Bir daha yanına.
ทุกครั้ง Baby Shark
Baby Shark.
ดูเพลง
น้องทำอะไรลูก
ร้องเพลงร้องเพลงอยู่
น้องเพลงอยู่เหรอ
Ah.
อือฮึ บาว่าชอบบานาน่า
<laughs>
บานาน่าชาชาเหรอ
แต่ว่า ฉันเรียนเรียนนี้
Yani süper.
บาว่าชอบ
บาบาชอบ
ดูบาบ้า
Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, me shark, Bak bak bak.
เช็ดเช็ด
Nere, nere, ver babaanne. Hani korkmuyor, yapmıyor. Ne yapıyor?
มันหอมมาก
ค่ะทุกคนหนุ่มๆงอนนะคะ <laughs> ไปรวมตัวกันอยู่ห้องนู้นนะคะ แล้วก็บอกว่างอนแล้วนะคะ ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย